สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มีอัปเดตมาใหม่ครับมาดูไปตรงเนี้ยคือ มีที่เลื่อนตรงนี้เนี่ยดูดิ ที่เลื่อนนี่ดู พื้นที่ก็ใหญ่กว้างนะครับ ดูดิใหญ่ใหญ่อะ ดู ผมจะพาไปดูเลย นี่ ดูใหญ่ไหม แต่ว่า เขาก็ทำมาให้เนาะและส่วนสแลบผมก็ไม่มา เกิดอะไรขึ้นครับสแลบผมไม่มาเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับสแลบผมไม่มา ต่อไป มีลูกปั้นนะครับลูกปั้นมาใหม่ ลูกปั้นมาใหม่ครับ โอเค ส่วนนี้ครับ พื้นหญ้าเสียไป พื้นหญ้าเสียไปแล้วก็พื้นที่ก็รู้สึกเหมือนจะใหญ่ขึ้นเนาะ และภาพแบบโหภาพแบบกราฟิกดี ดูภาพกราฟิกดีมาก โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวตรงนี้ก่อน เห็นไหม